สวัสดีครับทุกคนในคลิปนี้นะครับทุกคนอยู่กับผมตูมตาม LiSMF ครับในวันนี้นะครับผมพาทุกคนมาอยู่กับช่วงตามขี้เล่านะครับ อี พี ที่สามนะครับ เหตุผลที่เราให้ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สามนะครับเพราะว่าอย่างแรกเลยนะครับเราเจอ quote ของลุงคนนี้มาครับตอนลุงคนนี้เป็นด็อกเตอร์ครับซึ่งอยู่กลุ่มชาวพุทธ พุทธแบบอะไรไม่รู้อะนะครับ แล้วก็เหตุผลที่สองอะนะครับก็คือ ไม่รู้เหมือนกันเอาเหอะ <laughs> สรุปก็คืออยากจะเล่าเรื่องนี้นะครับแต่ว่าเหตุผลที่มันเป็น อี พี ที่สามเนี่ยมันตรงกับสิ่งนี้พอดีครับสิ่งนี้เนี่ยคือพระรัตนตรัยนะครับหรือว่าแก้วสามประการนะครับของศาสนาพุทธครับศาสนาพุทธเนี่ยจะมีองค์ประกอบอยู่สามอย่างครับคือพระพุทธพระธรรมแล้วก็พระสงฆ์นะครับพระพุทธคือใครนะครับพระพุทธก็คือเจ้าชายสิทธัตถะนะครับคือถ้าเราจะเล่าเรื่องศาสนาพุทธเนี่ยเราอาจจะต้องย้อนความไปเมื่อประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีก่อนนะครับหรือก่อนหน้านั้นอีกด้วยซ้ำนะครับที่พระพุทธเจ้าหรือเจ้าชายสิทธัตถะของเราเนี่ยคือถ้าใครได้เรียนศาสนาพุทธมานะครับหรือว่าเรียนมาตรงกับผมเนี่ยก็จะเข้าใจตามเรื่องราวที่ผมกำลังจะเล่านี้นะครับอืมคืออยากจะฟังเรื่องที่ผมเล่าก่อนก็ได้นะครับแล้วค่อยคอมเมนต์นะครับว่าเรียนมาตรงกันหรือเปล่าหรือเข้าใจตรงกันหรือเปล่าหรือจะฟังให้ครบแล้วค่อยคอมเมนต์ก็ได้ก็แล้วแต่ใจของท่านนะครับโอเคมาเรื่องที่ผมจะเล่าคือเรื่องของพระพุทธเจ้าครับคือพระพุทธเจ้าเนี่ยเกิดมาในครอบครัวที่พร้อมมากเขาเป็นเจ้าชายนึกออกใช่ปะเออคือการเกิดมาเป็นเจ้าชายเนี่ยเขาก็จะมีแบบครบทุกอย่างเลยครับเขามีวังสามฤดูมีลูกมีเมียนะครับจริงๆแล้วพระพุทธเจ้ามีลูกมีเมียนะเออแล้วก็ตามที่ผมเรียนนะเสร็จปุ๊บเขาเนี่ยรู้สึกว่าใช้ชีวิตไปเรื่อยๆนะครับเขาก็เห็นการเกิดแก่เจ็บตายนะครับซึ่งเขารู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้มันทำให้ชีวิตเขาขาดอะไรบางอย่างไปครับเขาก็เลยออกบวชแล้วก็ออกไปร่ำเรียนที่นั่นที่นี่นะครับคือเขาเกิดในประเทศแถบที่นับถือพราหมณ์ฮินดูนึกออกปะเขาก็ไปแบบเหมือนอดอาหารอะไรแบบนี้เออแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมีอาหารครับมื้อหนึ่งที่มีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับเขาทำมาให้พระพุทธเจ้าครับแล้วทีเนี้ยพระพุทธเจ้าก็ได้กินอาหารมื้อนั้นครับแล้วเขาก็มีแรงครับพอเขามีแรงขึ้นมาเนี่ยเขาก็เหมือนปิ๊งขึ้นได้ครับแล้วก็เกิดเป็นพระธรรมบรุ่มขึ้นมาเป็นพระธรรมเลยนะครับเสร็จปุ๊บสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้มานะครับคือพระธรรมครับพระธรรมเนี่ยจะเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าซึ่งมีเยอะมากนะครับก็จะต้องไปไล่เรียงกันไปนะครับแต่ว่าแกนหลักของศาสนาพุทธเลยเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูหลังจากที่เราได้อ่านเอ่อคอนเทนต์ของลุงคนนี้ให้ฟังนะครับเสร็จปุ๊บพอเขาได้พระธรรมมาครับเขาก็มีพระสงฆ์หรือว่าพศที่เราเรียกเรียกเขากันนะครับหรือว่าบางคนอาจจะเรียกว่าแครอทนะครับคือพศเนี่ยจะมีหน้าที่ในการเผยแผ่ศาสนาพุทธนะครับทำให้ศาสนาเนี่ยยังคงอยู่ได้แต่ละคนก็จะมีการอ่านพระไตรปิฎกพระธรรมต่างๆแล้วก็มาเล่าด้วยวิธีการที่แตกต่างกันออกไปนะครับแล้วแต่ว่าใครเรียนอะไรมาและคิดเห็นยังไงกับหลักธรรมนั้นๆของพระพุทธเจ้านะครับเขาก็จะมาเล่าให้ศาสนิกชนหรือว่าชาวพุทธอย่างเราๆนะครับนั่งฟังครับเออก็จะเป็นแบบนี้นี่คือเรื่องราวแบบย่อนะครับของพระพุทธเจ้านะครับซึ่งพระพุทธเจ้าองค์ที่ผมรู้จักเนี่ยคือเจ้าชายสิทธัตถะนะครับเขาสอนมาประมาณแบบนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่าถึงคำสอนของเขากันนะครับ ทีนี้ครับเหตุผลที่ผมหยิบโค้ดของลุงคนนี้นะครับเข้ามาเล่าเนี่ยเพราะว่าเขาบอกแบบนี้ครับเขาพูดว่าพระพุทธศาสนาครับสอนให้ยึดติดนะครับนี่ให้สิ่งสักการะเหล่านี้เนี่ยเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจเพื่อที่จะนำไปสู่สวรรค์นะครับเปิดประตูสู่นิพพานครับพระพุทธเจ้าไม่เคยสอนว่าไม่ให้ยึดติดนะครับหรือให้ปล่อยวางเนี่ยเป็นคำสอนที่ผิดอุ้ม อุ๊ปส์เป็นไงบ้างครับทุกคน คิดถึงหน้าอาจารย์ตอนมัธยมหรือประถมกันบ้างหรือเปล่านะครับผมนี่คิดถึงขึ้นมาเลยนะครับเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นนะครับเหมือนเราจะเข้าใจกันผิดนะครับจริงๆแล้วผมอ่ะรู้สึกแบบนี้ครับผมรู้สึกว่าลุงคนนี้เขาน่าจะอ่านคนละตำรากับผมครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูนี่ครับนี่คือสิ่งที่เรียกว่าอริยสัจสี่นะครับมันคือเหมือนเป็นแกนหลักของศาสนาพุทธนะครับก็ต้องขอบคุณเว็บติวฟรีด้วยนะครับเพราะว่าผมเปิด Google เจอพอดีอริยสัจสี่เนี่ยจะเป็นเรื่องของทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนะครับทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเนี่ยคือสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้มาครับแล้วก็นำมาให้พระสงฆ์นะครับหรือพสเนี่ยมาเล่าให้พวกเราฟังนะครับในรูปแบบต่างๆนะครับทุกข์คือความจริงที่ว่าด้วยความทุกข์นะครับสมุทัยคือความจริงที่ว่าด้วยเหตุให้เกิดทุกข์และนิโรธครับคือความจริงที่ว่าด้วยความดับทุกข์มรรคคือความจริงที่ว่าด้วยทางแห่งความดับทุกข์มรรคเนี่ยจะมีแปดอย่างนะครับเอางี้เราจะต้องเข้าใจตามนี้ก่อนครับอริยสัจสี่เนี่ยเห็นปะเขาบอกว่าเป็นความจริงที่เกิดจากปัญญาการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้านะครับเออทุกข์เนี่ยคือความไม่สบายกายไม่สบายใจต่างๆนะครับสมมติว่าเรารู้สึกแบบแค่เรามีความรู้สึกบางอย่างขึ้นมาแล้วมันไม่ดีนั่นก็คือทุกข์แล้วอะนึกออกปะโอเคไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่นะครับจะแก่จะรวยจะจนทุกคนมีความทุกข์ครับอืมอันนี้คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าเขารู้มาทุกข์ขั้นพื้นฐานคือทุกข์ที่เกิดจากการเกิดการแก่การตายนะครับส่วนทุกข์ที่เกี่ยวกับการดำเนินชีวิตประจำวันเนี่ยคือทุกข์ที่เกิดจากการพลัดพรากจากสิ่งที่รักนะครับทุกข์ที่เกิดจากการประสบกับสิ่งที่ไม่เป็นที่รักหรือก็คือแบบเหมือนเราเจออะไรที่เราไม่ชอบเราขัดใจเนี่ยมันก็จะเกิดทุกข์ขึ้นมานะครับทีนี้เนี่ยเราดูแค่คำนี้นะครับเขาบอกว่าทุกข์เกิดจากการพลัดพรากจากสิ่งที่รักเนี่ยแสดงว่าถ้าผมมีของรักบางอย่างครับผมมีเอ่อกันดั้มสักตัวที่ผมรักครับแล้วมันหายหรือมันพังเนี่ยผมก็จะเกิดทุกข์นะครับนี่คือตัวอย่างของการที่พระพุทธเจ้าสอนครับว่าอย่ายึดติดนะครับและดูลุงคนนี้ครับเขาบอกว่าการไม่ให้ยึดติดเนี่ยผิดนะครับจะต้องยึดติดนะครับ นี่แค่อ่านอันแรกก็รู้แล้วว่ามันไม่ใช่แล้วนะครับคนละตำรากันแล้วมาอันที่สองครับสมุทัยนะครับสมุทัยเนี่ยคือความจริงที่ว่าด้วยเหตุแห่งการเกิดทุกข์นะครับกิเลสตัณหาที่กระตุ้นจิตใจให้ส่ายแสหาอารมณ์ที่ปรารถนาอยากได้อยากมีอยากเป็นนะครับอยากพ้นไปจากภาวะที่ไม่ปรารถนานะครับอันนี้คือเรื่องของสมุทัยนิโรธนะครับก็คือความดับทุกข์หรือดับปัญหาต่างๆเออนะครับคือศาสนาพุทธเนี่ยเขาจะมีเรื่องของการนิพพานนะครับการนิพพานเนี่ยคือการที่เราจะไม่ได้มาเกิดอีกแล้วอ่ะอย่างพระพุทธเจ้าเนี่ยเขาจะบอกว่าปรินิพพานก็คือเหมือนบรรลุทุกอย่างแล้วนะครับแล้วก็จะไม่มาเกิดอีกคราวนี้คนที่นับถือศาสนาพุทธส่วนใหญ่เนี่ยก็อยากจะมีความสุขนะครับความสุขขั้นสูงสุดของศาสนิกชนอย่างเรานะครับก็คือการที่เราได้นิพพานนะครับประมาณนั้นนะครับทีนี้เนี่ยการที่เราจะนิพพานได้เนี่ยเราจะต้องปล่อยวางครับจากที่ผมเข้าใจนะจะต้องเป็นแบบนั้นนะครับเออ นี่ครับนิโรธนะครับหมายถึงความดับทุกข์ก็คือภาวะที่เป็นผลจากการดับตัณหานะครับและสามารถพ้นจากทุกข์ได้เด็ดขาดเป็นภาวะที่ต้องทำให้ประจักษ์แจ้งนะครับพระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้เพื่อให้ทราบว่าทุกข์คือปัญหาของชีวิตทั้งหมดที่สามารถแก้ไขได้นะครับโอเคแต่จะต้องมีวิธีแก้ถูกไหมซึ่งวิธีแก้นะครับก็จะเกิดจากมรรคครับมรรคเนี่ยจะมีทั้งหมดแปดประการด้วยกันนะครับมรรคคือหนทางแห่งการดับทุกข์เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูเอ่อมรรค 8 กันเลยนะครับนี่มรรค 8ครับมรรค 8คือหนทางแห่งการดับทุกข์ครับก็จะมีตามนี้นะเอออย่างแรกนะครับก็คือความเห็นที่ถูกต้องนะครับอย่างที่สองครับความคิดที่ถูกต้องนะครับเนี่ยก็คือการออกจากกามความไม่พยาบาทและไม่เบียดเบียนนะครับอย่างที่สามวาจาที่ถูกต้องครับเราจะต้องเว้นจากการพูดเท็จหยาบคายส่อเสียดเพ้อเจ้อนะครับเนี่ยซึ่งสิ่งที่ลุงคนนี้ทำเนี่ยมันขัดกับสัมมาวาจาข้อนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นการพูดเพ้อเจ้อครับอืมอย่างที่สี่ครับการปฏิบัติที่ถูกต้องนะครับเจตนาละเว้นจากการฆ่าโจรกรรมและประพฤติผิดในกามนะครับคือจริงๆมันก็จะมีเรื่องของศีลเข้ามาอีกคือศาสนาพุทธเนี่ยมันจะเชื่อมโยงกันไปเรื่อยๆเลยนะครับซึ่งมันเยอะมากนะครับเออถ้าใครสนใจอยากจะอ่านก็ลองไป search ดูตามนี้เริ่มจากอริยสัจสี่แล้วมันจะไล่ไปเรื่อยเลยครับโอเคต่อมาครับสัมมาอาชีวะครับก็คือการเว้นจากมิจฉาชีพนะครับการละเว้นจากอาชีพฆ่าสัตว์อาชีพที่เบียดเบียนผู้อื่นนะครับต่อมาเนี่ยความเพียรที่ถูกต้องนะครับที่ถูกต้อง โอเคความพยายามป้องกันอกุศลที่ยังไม่เกิดละอกุศลที่เกิดขึ้นแล้วทำกุศลที่ยังไม่เกิดนะครับและดำรงรักษากุศลที่เกิดขึ้นแล้วนะครับอืมมันก็อาจจะมีแบบมันอาจจะเข้าใจยากนิดนึงก็สามารถเข้าไปอ่านความหมายเพิ่มเติมได้นะครับโอเคแล้วต่อมาครับการมีสติที่ถูกต้องนะครับสติปัฏฐานสี่นะครับแล้วก็สัมมาสมาธินะครับการมีสมาธิที่ถูกต้องก็คือฌานสี่นะครับอย่างที่บอกครับถ้าเราอยากรู้เรื่องพวกนี้เราเข้าไปอ่านได้เรื่อยๆนะครับแต่เชื่อเลยครับว่าหลายๆคนเนี่ยอ่ะสัก เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับก็คงไม่ได้มีใครถูกสอนมาว่าพระพุทธเจ้าบอกให้ยึดติดนะครับอืมเป็นไงบ้างครับตอนนี้เรามาดูสองเรื่องนี้อันนี้เพิ่งเปิดแค่สองเรื่องนะก็ประมาณนี้แล้วนะครับคิดว่าก็ไม่น่าจะมีอะไรที่มันผิดแปลกไปจากนี้นะครับอันนี้น่าจะเป็นตำราที่เจ้าชายสิทธัตถะได้ส่งต่อกันมารุ่นสู่รุ่นถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีนะครับเออ นะครับมีใครคิดเห็นยังไงบ้างคิดว่าสิ่งที่เราเรียนรู้มาเนี่ยแตกต่างจากลุงคนนี้มากน้อยแค่ไหนครับแล้วก็เคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับการใช้อริยสัจสี่ในการดำรงชีวิตของเราบ้างหรือเปล่าหรือว่ามีใครได้ดำรงชีวิตตามมรรคแปดกันบ้างสามารถมาเล่าให้ฟังได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครคิดเห็นยังไงทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเข้าไปอ่านนะครับใครเข้ามาแล้วชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ได้เนาะแล้วก็คนที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ครับเราฝากกดติดตามช่องของเราด้วยครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่กับผมตูมตามฮะก็ฝากเอาไว้กับหลักธรรมวันนี้นะครับพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ได้สอนนะครับว่าให้เรายึดติดนะครับแล้วก็หนทางสู่สวรรค์เนี่ยเราอยากจะนิพพานได้เราจะต้องละทิ้งทุกอย่างทางโลกให้ได้ครับเราถึงจะนิพพานได้อันนี้คือหลักธรรมคำสอนที่พระพุทธเจ้าได้สอนแล้วก็ส่งต่อกันมาเรื่อยๆตามยุคตามสมัยที่เปลี่ยนไปนะครับมันก็จะมีเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับแต่เชื่อว่าแกนหลักของมันก็คือสี่อย่างที่เล่าให้ฟังตอนแรกอริยสัจสี่นะครับลองไปหาอ่านกันได้เนาะคิดว่าสี่อย่างนี้แหละครับคือสิ่งที่จะทำให้เรานะครับสามารถ ดำรงอยู่แล้วก็ดับทุกข์ได้นะครับ ขึ้นบทสวดเลยแล้วกันเนาะตอนจบเนาะ <laughs> โอเค ถ้าเกิดใครมีเรื่องอะไรน่าสนใจสามารถส่งเข้ามาในแชทเพจได้นะครับ เดี๋ยวเราลองดูแล้วก็เอามาเล่าให้ฟังกันต่อนะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่กับผมตูมตามฮะ บ๊ายบาย